วันที่
บ่ได้อยู่แตงโม
4 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567ครับงวดที่ผ่านมาครับวันที่1กุมภาพันธ์นะครับวันที่วันมา
แม่ภาษาอังกฤษสิถ่ายคู่กับพ่อเสียสีแดงๆหลายๆ
ครับปู่ตาให้โชค FC ทางจังหวัดขอนแก่นครับทางเขื่อนอุบลรัตน์เนาะครับเนาะ
อำเภอหนองเรือจ้ะ
อำเภอหนองเรือครับว่าคือเบิดหมู่บ้านก็ว่าได้ครับแล้วครับคุณแม่เพิ่นก็ได้โทรบอกพี่บอกน้องอยู่ทางกรุงเทพมหานครเนาะครับเนาะได้โชคได้หมานครับกับ09ปู่ตาครับหรือว่าท่อง90หาบนะครับเนาะท่อง90หาบปู่ตาให้โชคโชคถึกสนั่นหวั่นไหวครับเกือบสามตัวเนาะครับแม่ไปสามตัวบนก็เกือบเนาะแม่เนาะ
อำเภอหนองเรือจ้า จ้ะ
ครับ60ก็ได้มันไปอยู่ทางหน้ากันมาอยู่ทางท้ายเอา3ออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครับคือเป็นตาสะอ่อนปูว่าเอาซ้ำนี่พ่อละเย้มาสั่น งวดนี้แหละครับปูสิให้บนให้ล่าง FC นะครับเด้อครับ ครับคุณพ่อคุณแม่เพิ่นได้โชคได้หมานแล้วครับใจฮ้อนหลายครับญาติบ่ได้มาหาปูครับ <laughs> มาก่อนมื้อของตั้งใจไว้ตามที่จริงว่าสิมาแต่ว่าวันอังคารแม่นบ่แม่
ข้านจ้ะ
มื้อนี้พึ่งวันอาทิตย์ครับใจฮ้อนหลายญาติบ่ได้มาครับก็มาติดตาม ไปพร้อมๆกันครับว่าคุณแม่เพิ่นจังไดคือใดกับปูครับคุณแม่มาเที่ยวที่ใดครับเนี่ย
เที่ยวที่หกแล้ว
เที่ยวที่6 แล้ว
ที่เจ็ดแล้วที่เจ็ดแล้ว
ครับผมอันคุณยายคุณค่อยมาที่แรกกันบ่ครับนี่
ยายนี่ก็มาหลายเที่ยอยู่
ครับ หลายเที่ยวแล้วโอ้
มาแต่เริ่มแรกคือกัน
เริ่มแรกครับอันนี้ขออนุญาตได้แม่เด้ออันนี้คุณแม่ยังครับแอดยิมขอถามหน่อยครับ
แม่มาลีจ้ะ
คุณแม่มะลิบ่มีสระอานตัวนี้ <laughs> ครับคุณแม่มะลิบ่มีสระอานเนาะครับเนาะ
ผู้อัน นั่งมอลีนะ
ครับผม ครับคุณแม่มะลิบ่มีสระอาปูทวงดูตะนายเอาเยี่ยมคือบ่มีสระอาเอาซั่น
ตะกี้โอนเงินให้เจประจำ
ครับผม
ให้แม่ครู่ก็ให้
ครับครับโอนมาร่วมบุญนะแม่เนาะปัจจัยครับ ครับผมคุณแม่เพิ่นเอาไปมาเพิ่นก็เลยฝากผ่านมาทั้งช่องยิ้มครับร่วมบุญร่วมกุศลกับยิ้มมาระยะโดนแล้วครับเป็นลูกหลานของปู่มาโดนแล้วครับงวดนี้ได้แขนงวดก้อนนั้นได้ป่ะแม่
ได้จ้ะ
เอางวดก้อนก็ได้สองงวดซ้อนแล้วครับพี่น้อง
เมื่อก่อนก็มา
ครับ งวดก้อนก็มาเนาะครับเนาะงวดก้อนเห็นคุณแม่คุณมาเอาปลาสมมาฝากยิ้มอยู่ได้งวดก้อนก็ได้ครับคุณแม่ท่านที่สองซื้อวางได้ครับคุณแม่
จ้ะ
แม่สมานจิต
คุณแม่สมานจิตครับครับอำเภอหนองเรือกันนี่เนาะครับอันคุณแม่ผู้ที่สามนี่เด้ครับ คุ้มงามนี่
แม่จารุวรรณ
แม่จารุวรรณครับผมครับอันนี้คุณแม่นี่ดีครับ
จารุวรรณคนเชียงสา
ครับคุณแม่ประยุนนะครับเนาะครับ
ส่งซื้อ ที่โอนเงินให้เพิ่นประจำจารุวรรณคนเชียงสาประยุ่นเชียวหนู้
โอ ครับจำได้แล้วแอดยิมจำได้แล้วครับ
ใจมานำมานี่นี่ล่ะ
ครับแมนอยู่ร่วมมานํกันเนาะครับแอดยิม
ลูกสาวเป็นคนโอนลูกสาวอ่ะ
โอ้ครับครับผมครับนี่แหละครับ
แต่ก็ส่งสลิปให้แม่แม่ก็ส่งต่อ
ด้วยการสร้างบุญ ครับสร้างบุญกับองค์ปู่ครับผมปู่ก็เลยบุญปู่ก็เลยขึ้นบุญให้เพราะว่าช่วงนี้กำลังสร้างพระมหาเจดีย์ปูลี่เนาะครับเนาะแล้วก็สร้างควบคู่กันครับก็หลายวัดหลายว่าครับทั้งหอฉันทั้ง วัด ศาสนุบลวรารามก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ วันที่7วันที่เท่าไหร่ก็แต่หมู่วันที่5นี่เนาะครับที่แม่ครูจะเฮ็ดต้นผ้าป่าไปว่าทางวัดเพิ่นอยากได้ถนนว่าซั่นว่าครับก็รอติดตามเนาะครับเนาะว่ายอดสิได้เท่าใดครับมื้อนี้ครับอันงวดนี้มีตัวมากไปตั้งแต่ปู่อ่อนไอ้ไหมาเนี่ยคุณแม่ มักคือยิ้มไป
ฟังฟังเบิ่งก็ส่งมักอยู่
ส่งๆเรามักอยู่ตัวไหนคุณแม่ อ่ะ
ส่งมากันมัก19 17นั่นล่ะ
มัก19 17
แต่ว่าว่าได้หยิบลอตเตอรี่แล้วจ้ะ
ครับอย่าลืมนะครับเด้อเพราะว่า ปู่บอกแตงโม งวดนี้เสียได้หลายกว่าเก่าให้แตงโมไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
แตงโมแตงโมหยิบไปจ้ะ
17ครับ ครับแตงโมไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะครับเมื่อวานว่าหยิบตั้งแต่วานนี่เขียนหยิบแล้วครับผม ครับหาตัว FC ครับผม การทวนบ่ดีครับบอกก็ว่าบอกก็คือว่ายิ้มก็ว่าจัดไปยิ้มก็ว่ายิ้มไปแล้ว
บอกโลดนะจ้ะ จ้า ได้ก็ว่าได้จ้ะ
ครับผม ครับผม ครับก็คือ17เนาะครับเนาะ17ก็ระวังให้ดีก็คือ70ครับพี่น้อง17กับ70ปูมันสิมักเป็นจังซี่เฮาก็ฟังคำบอกคำจาของปูดีๆแล้วก็งวดที่ผ่านมาตัวใดมันดัง ปูว่างวดนี้ละเลขสิออกเลขดังเนาะครับเนาะตัวใดมันดังตัวใดมันซื้อยากครับ FC ก็พิจารณาเอาครับผม
เอออกตัวนั้นเพราะว่า
ครับตัวใดมันดังปูว่าเสกออกตัวนั้นว่าซั่นว่าเฮาก็พิจารณาเอาครับขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อครับเด้อที่เดินทางมาครับร่วมบุญร่วมกุศลครับได้โชคได้มานแล้วครับอยู่ไกลปานใดกะมาเนาะครับก็ขอให้บุญกุศลที่ได้เฮ็ดร่วมกับแม่คู่หอมหวนกับปู่ตาองค์ปู่ชีพขาวครับก็ขอให้สุขๆมันๆครับท่านซำนี้งวดสิมาให้ได้เป็นล้านๆเท่าเด้อแม่เด้อให้เงินล้านแตกคือปู่ตาเฮาครับผมโอ้ยยิ้มมาสะอ่อนหลายเงินล้านปู่อันก้อนใดมายิ้มออกฟาดหัวตลอดน่ะ <laughs> เอาโชคเอามันยิ้มก็ได้บายคือกันเงินปู่ก็ได้ <laughs> ครับนี่ตานี่แหละครับบุญบารมีครับบุญบารมีบุญเฮ็ดบุญสร้างบ่คือกันยิ้มกับแม่ครู่จังซี่ก็อยู่นํกันตลอดกับแตงโมจังซี่แต่ว่าได้ก็ได้บ่คือกันครับเพราะว่าบุญเฮาบ่ฮอดเงินล้านครับได้เงินแสนก็เอาดอกแม่ยิ้มก็ได้เนาะแม่เนาะครับได้เงินแสนก็ถือว่าเป็นบุญแล้วครับ
โอ้ยได้ ก็ได้เท่าละหลายแสนอยู่ก็เป็นตาพอใจอยู่เด้
ครับได้ทุกงวดครับได้น้ำปูนี่ได้ทุกงวดเลยครับ 4 5 งวดซ้อนแล้ว
ไปอยู่นำปู่บ่อืดกินดอกแม่นบ่
ครับก็พอได้อยู่ได้กินได้ใช้
บ่คือไปเมืองนอกดอกแม่นบ่ได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆน่ะ
ครับบอกกับว่าคือไปเมืองนอกครับไปเมืองนอก20กว่าประเทศครับก็มีแต่พอได้อยู่ได้กินครับแต่ว่าอยู่กับปู่ก็ครับเหลือใส่เหลือกินบุญแล้วครับครับผมก็ย้อนบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตาแล้วก็ถึงแม่ครู่หอมหวนเฮาที่เพิ่นเป็นร่างทรงผู้ใจบุญนะครับเนาะร่างทรงผู้ใจบุญพาลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกทั่วประเทศได้เฮ็ดได้สร้างครับก็หลายวัดหลายวาได้สิพาไปครับวันที่5ก็สิไปวัดสาสนุบลวรารามเฮ็ดถนนเข้าวัดว่าซั่นว่าครับพระทางพระอาจารย์เพิ่น
พระอาจารย์กำปู่ว่า
ครับพระอาจารย์กำครับชื่อว่าพระอาจารย์ดวงดีครับผม ครับผมเนี่ยเพิ่นอยากได้ถนนเข้าวัดว่าซั่นกะวันที่5สำหรับวันที่10ครับจะเป็นครับของวัดศรีสร้างพญานาคปู่อนันตะ11เศียร
วัดใดก็ปูนั่น
ครับวัดแก้วสว่างครับอยู่อำเภอ กุดจับ
พุทธจับ
ครับผมวัดแก้วสว่างครับ แบบเพิ่นตื่นเลยเอาต้นผ้าป่าสิมาได้ว่าจังไดว่าซั่นว่าครับก็คือว่านั่นเนาะครับเนาะปู่เพิ่นลั่นวาจาไว้คือแม่ครูเพิ่นไปจุดธูปอธิษฐานพอกันมีโชคมีหมาน6ล้านแตกว่าซั่นเอาไปมาได้9ล้านครับพี่น้องนี่แหละครับของบุญของ
ปูได้หลาย
ครับผมนี่แหละครับเป็นบุญเป็นกุศลของเพิ่นครับบัดนี้เพิ่นก็ต้องลั่นวาจาไปแล้วเพิ่นก็ต้อง ไปตามคำ เพิ่นบอกไว้ครับผมแล้วก็วัดพระแท่นวัดพระแท่นวันที่ใดเกียรวันที่13นะครับเนาะวัดพระแท่นวันที่
เฮียน
13 ครับผม
ได้มา
ครับก็เป็นผู้เคยผ่านไปที่นึงแล้วครับวัดพระแท่นก็คือวัดบันแดงเนาะครับวัดหลวงปู่พิบูลครับเพิ่นเป็นสายเดียวครับองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาครับก็ไว้เบิ่งวัดเพิ่นก็คือองค์ปู่ทั้งหลายเนี่ยครับเพิ่นนั่งอยู่ในน้ำแม่นเบิดเลยครับองค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาองค์ปู่บุญคุ้มครับมีเบิดครับแล้วก็ อยู่นำกันใน วัดพระแท่นครับเพิ่นที่สร้างไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะครับเนาะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC สายบุญทุกท่านเลยครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ท่านช่องครับว่าแอดยิมแอดแตงโมแอดไอครับจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าก็อย่าลืมตัวที่ปูให้เกตแตงโม วันนี้เกตแตงโมได้ แสนว่าได้หน่อยสั่นปูว่าครับปูใช้ได้หลายก็เก่าครับก็รอติดตามนะครับเด้อครับหมู่บ้านที่มันรักผมสั่งสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ง่วงง่วงอยู่บ่บอกยิ้มเด้แต่ว่ายิ้มก็เลี้ยวเบิ่งอยู่ เสียแขนมาสั่นว่าก็รอติดตามเนาะครับเนาะครับผม
เอาโลดเสียปูได้โลด
ครับแม่ไปยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไปเฮ้ยรอถามปูก่อน
รอถามปูอยู่จ้ะ
รอถามปูก่อนแม่นบ่
ความมั่นใจน้ำปูกัน
ความมั่นใจอยู่น้ำปูให้ปูย้ำว่าสิส่งค่าน้ำมันเท่าใดมื้อนี้ได้หยังมาฝากปูเนี่ยคุณแม่
ได้ ปลาได้ปลาเซน
โอ้ปลาเซียนที่ปลาเพิ่นแล่ไว้แม่นบ่ครับ
จ้ากินนั่นล่ะเป็นปลาเซน
ครับแซ่บอยู่ครับแล้ว
ปลาเซนแล้วก็ปลามักซึ่งเป็นปลาสีน้ำปลานิ่นจังซี่
โอ้ครับปลานิ่นมักปลาหยังเนี่ยเนาะแม่เนาะ
แม่เพิ่นก็ได้พักได้หยังมาแม่นั่นได้ปลาแดกมาแม่
โอ้ครับครับให้สดๆมันโอ้ได้ปลาร้าพร้อม
ได้สมพักมาแม่นี่ได้สมพัก
ปลาแดกพร้อมได้สมปลาพร้อมสมผัก โอ้สมผักยิ้มเสียนซิมแล้วเสียบอยู่ครับสมผักกันกาเชียวแม่
แม่นี่ได้สมพักพักนั่นของแม่นั่นของนี่เป็นปลาแดกของแม่เป็นปลามักกับปลาเซนกับปลาเอียม
ครับผม ครับ ครับ ครับผมครับผม
ปลาเอียมมาสองถุง
ครับสุดก่อนได้สมเนาะครับมาฝากปูครับโอ้เสียบเสียบสมปลาตะเพียนนี่แม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับปลาตะเพียนเคียนครับมันเสียบครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาคุณยายมะลิครับสวัสดีครับครับคุณยายมะลิช่วงมานมางวดนี่
มันยังมีมาลีอีกอยู่ติ
หมานอยู่
ได้จักแสน
นี่ก็มาลีอันนี้
ได้จัก 2-3 แสน
โอ้เอาทั้งนี้บาทนี่ นี่หายิ้มดูพอดีตั้งกล้องพอดี
เขาเด้อ
ครับ
แม่นหยัง
เอาจังหน่อย
เจ้าของได้เป็นได้
โอ้ สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
อันนี้ก็คุณแม่มะลิเนาะคุณยายอยู่มะลิเพิ่นก็อยู่จังหวัดอุดรครับบ้านอยู่ข้างกันกับปู่ครับอยู่แถวนี้มีแต่คุณยายแหละครับถือตลอดปีถือทุกงวดครับผม
มันได้แค่ละหน่อย
ถือทุกงวด ครับ
บ้านเราอยู่ไสล่ะ
พูดบ่หลาย
ครับ อันนี้ครับสวนแล้วครับสวนแล้วครับนี่ครับครับ
มีสวนออกมาเมื่อกี้นี่ก็ย่างมานี่
ครับเมื่อกี้นี่ครับ
ได้ยินแต่ว่ายายบ้านอยู่ข้างปูข้างปู
ใกล้
ครับข้างปูนี่
นี่
เออนี่
แหละครับครับได้ตลอดครับงวดหนึ่งว่าถือ5-6
นี่ล่ะ เห็นอยู่ไส
แสนนี่แหละครับ6 ทุ่มพวกผมนั่งกันเรียนอยู่น้ำปูนี่ขี่รถมาดีใจหลายหมดจักความอยู่นอนกับบ่หลับนี่แหละครับคุณยายมาลีถือทุกงวด
ตื่นแน่ เนี่ยผู้ก็ตื่นเอาผู้ใดขึ้นมาดึกเถอะ
ครับวันที่7ไม่ลงท่านบ่นี่วันที่7นี่วันที่ 7ไม่ขวัญยาวเด้คุณยายมาลีเฮ็ดหยังมา
มื้อใด เอาหยังล่ะ
แล้วแต่คุณยายครับ
เจ้าอยากหยัง
โอ้ย
เจ้าอยากขอสิเฮ็ดมาให้กิน
บ่ละครับบ่ละครับ
เอาแตงโมเจ้าอยากหยัง
ครับปัญญาคุณยายแล้วก็บ่ค่อยแข็งแรง
บ่แข็งแรงแม่มีแต่โรค
ครับคุณยายบ่แข็งแรงนะครับเนาะ
เก้ารูมาตอย
ครับ ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC สายบุญทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาครับได้กันทั่วหน้าครับบ่ถึกตั้งแต่เสาหัวนะครับเนาะงวดนี้
ฉีดยาอ้อมสลึงกับกระดูกพรุน เนอะ มีสองคน สามอยู่แต่ว่าเขาก็อยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะ
ก็อย่าลืม งวดสิมา 17 ของแตงโมเด้อครับเด้อปูประท่านโชคให้แตงโมก็คือ
นี่อันนี้ผู้ที่สองนี่พาแม่มาเสาร์อาทิตย์
17 ครับ ครับคุณยายมะลิรายงานตัวจากบาทเนี่ยมาบอกกับยิมดิ
เว้ากับหยังล่ะอีหยังล่ะ
สวัสดีครับคุณยายนี่แหละครับคุณยายมะลิตัวจริงนะครับเด้อครับที่ว่าอยู่ข้างปูครับถือทุกงวด
เออ อยู่ข้างกูเด้อ
งวดนี้มักตัวไหน
งวดนี้ติ
ครับ
มัก17
มาคุณยายเขามัก17ครับผมคุณยายมัก 17เนาะครับเนาะ
เดี๋ยว มัก17แล้วก็มัก
มัก 70เอา
70 แล้วเดี๋ยว570ยังบ่ลืมเด้
ครับ
ของอัน
บ้านเลขที่570ยังมักอยู่คือเก่า
570ข่อยนำคือเก่า
เด้
อัน998 997ข่อยนำมาจักปีแล้วเจ้าวะ
โอ้ยตัวมักของคุณยายเนาะครับเนาะ
ข่อยมา
ครับของมักไอ้สุกๆมันๆเด้อคุณยายมาลีเด้อ
ของมาแต่ว่างวดนี้ข่อยบ่ได้หลายข่อยแล่นน้ำแปด
ครับ ครับ บ่เห็นหน้ายิ้มมันเมื่อใดกินข้าวบ่แซ่บบ่ทันว่าต้องมาเบิ่งก่อน
แล่นน้ำแปด
ครับมาสวนต้องมาเบิ่งหน้ายิ้มก่อนค่อยกินข้าวแซ่บว่าซั่นว่าครับก็ขอให้คุณยายมาลีคุณยายมาลีอายุจักปีแล้วครับนี่
แปด น้ำแปด ห่วย79 80ปีนี้หรอวะ
ปาดหลัก8นะครับเนาะ80ปีนี่ครับยังแข็งแรงอยู่
เข้า 80นี่ล่ะ
ครับผมยังแข็งแรงอยู่ครับก็ขอให้คุณยายครับ
หอบหืดก็มีมะเร็งปากมดลูกก็มีเบิด
อยู่น้ำยิ้ม อยู่ข้างๆนี่ครับอายุเป็นร้อยๆปีเด้อคุณยายเด้อครับงวดสิมาไก่เงินล้านแตกครับเงินล้านแตก
สาธุ ให้อยู่ดีแฮงไปดี
สำหรับคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงซ้ำนี้เลยครับเด้อครับแอดยิมกราบขอสวัสดีคร
ลูกก็ให้ไปคอยก็ไปั
บ
ว่าสิขึ้นมาเพิ่นหาวันที่7เฮ็ดหยังก็เฮาอยู่
อันของเงาคือเก่าล่ะที่ผ้าแห่
มานี่มานี่